ประมาณแถวนี้เลยได้ป่ะ
ตอนนี้ใช่ไหมครับ
อ่าลองลองดิ
จ้าฉันมาแล้วจ้า
โอเคแค่นี้พอ
ตีพอไหมแค่นี้พอนะ
พอครับ
สัญญามันรักแท้แต่เธอ
มาลงมาข้างล่างเลยดีไหม
สัญญามันรักแท้แต่เธอ
จริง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 นะ
คิดถึงเธอฉันคิดถึงเธอ ขี้เหม็นเบเบ้ขี้เหม็น อ๋อเหรอ
ก็คอมโพมไมซ์พอดี
ขี้เหม็นตะละละ พร้อม มาสนุกกับต้นวีเก้า ได้อีกนิดนึงเต๋า อ่าเย่ โอเคแล้ว นึกว่าเอาจริงแล้วด้วย
สาธิต เอาใหม่สิเขาคิดได้ไหม
มุย
มีว่ามีว่า มาจากไหน
มาสนุกกับต้นวีเก้า เย้
แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้ะจ้ะอยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไม่อู้โอ้แม่ยอดดู แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้ะ อยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไม่อู้โอ้แม่ยอดชู ฉันอยากมันรักแท้แต่เธอจริงๆเธอรักจริงนะเออนอนนอนนอนยังแอบละเมอเพ้อถึงเธอฉันเพ้อถึง
เจ้าคนคงไปสิยานเจ้า
ที่ตาย
งั้นสาบานให้มีฟ้าผ่า
โอ้ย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  ที่ตัวเบเบ้อะที่ตัวตาลาลาที่ตัวเบเบ้อะที่ตัวตาลาลาที่ตัวเบเบ้อะที่ตัวตาลาลาที่ตัวเบเบ้ ฮักที่ดิสกรรมบอลวงหนอฮักเจ้าพลวันบกลิงบกลอฮักนักเลือไผ่ฮักจัดนักแม่เอ๋ย
ทำดูให้อยากจะมาเที่ยว
พุทธิป่าด้าที่กระมีชื่อหนัก ขี้จุเบเบอ่ะขี้จุตาลาลาขี้จุเบเบอ่ะขี้จุตาลาลาขี้จุเบเบอ่ะขี้จุตาลาลาขี้จุเบเบ แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้า อยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆลาลาลาแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไหมอู้โอ้แม่ยอดชู แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้า อยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆ แฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไหมอู้โอ้แม่ยอดชู พี่ไม่ใช่เป็นคนที่แรงไปเรือนี่พี่เป็นคนพูดความจริงพี่เป็นคนไม่ขี้ฮกพี่เป็นคนหักเดียวใจเดียวทำถึงเป็นเสื้อกีลิงทำให้จริงลุงลิงขี่เสื้อ
ผีไม่ต้องอ่างลิงอ่างเสื้อหรอกไม่ต้องอ่างเสื้ออ่างลิงถ้ารักกันจริงก็แลกให้มันชัดๆที่แต่ผ
เชื่อพี่ตะน้องเอ้ยมันร้อยมาเลยแม่เฮ้ยพี่หกเบเบพี่หกตาลาลาพี่หกเบเบอ่ะพี่หกตาลาลาพี่หกเบเบอ่ะพี่หกตาลาลาพี่หกเบเบ
ี
แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้ะ อยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆลาลาลาแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไหมอู้โอ้แม่ยอดชู แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้ะ อยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆลาลาลาแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไหมอู้โอ้แม่ยอดชู เหนื่อยมาก
ไม่มีอะไร ให้ กล่าวใดๆเออ ก็แต่เพลงนี้ สำคัญที่สุดเลยคือตาหลุดจาก แฟนจ๋าไม่ได้เลย ตาไปไหนไม่ได้เลยตาจะอยู่ที่แฟนจ๋าตลอด แฟนจ๋าที่อยู่ในเนี้ยกับแฟนจ๋ากับที่เต้นด้วยเนี่ย นั่นนะถ้าหลุดปุ๊บ อันนี้เพราะว่าโดยตรงเลย ไม่ได้พูดกับไม่ได้พูดกับฟ้ากับดินเลยที่แฟนจ๋าเลย
Direct Sale
ถูกแล้ว เพราะฉะนั้นแต่ว่าจริงๆแล้วก็ contact อยู่ตลอดเวลาอยู่นะแต่ว่ามีบางทีเวลาเราเต้นเหนื่อยเนี่ยมัน เต้นแล้วมันตามันหลุดมันเอออะไรแบบนั้นอ่ะเพราะฉะนั้นแฟนจ๋าเล่นคือถ้าอาจถ้าอาจจะไม่ตรงกับที่เตรียมมาไว้ทั้งหมดอะแต่ว่าแฟนจ๋าต้องอยู่ตลอดอันนี้สำคัญกว่า เท่านั้นเอง
ครับ
จ้ะ
อืม โชว์ของต้นทั้งสองโชว์มันเข้าเป้าหมดเลยว่ะ เพลงช้ามันก็ได้โชว์พลังโชว์ทักษะเทคนิคการร้องก็ก็ไม่ไม่วืดเลยอ่ะแล้วก็เพลงเร็วก็สนุกนะสนุกเลยแหละก็ เข้าเป้าอ่ะคือสำเร็จสำเร็จก็ ไอช่วงที่เต้นช่วงแรกก่อนที่จะเข้าร้องอ่ะบางท่ามันมันมันผ่านมันทำผ่านผ่านไปทำให้เต็มวงแล้วให้ให้มันสำคัญเท่ากัน
เอาคมกว่านี้ใช่ไหม
ทุกท่าเออไอท่าท้ายมันมันเหมือนทำปุ๊บแล้วก็ไปเออให้มันแบบอ่ะอ่ะอะไรเงี้ยแบบให้ให้ความสำคัญกับทุกท่าเท่าเท่ากัน ก็ ตีมือทีวะ สุดยอด
โอตีอ่ะ
ต่อไป
ชอบครับ
เดี๋ยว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 เข้าตู่จะพูด
ตอนแรกขึ้น
ครับ
รีบร้อน lay back
lay back ได้
ดูตรงจังหวะไปนิดนึง ค่อยๆมา แล้วก็
พอผมเต้นอยู่กลัวแบบแรกเต้
ตอนท้ายแฟนจ๋ามีหลายรอบมากแฟนจ๋าเนี่ย
แฟนจ๋า
ไม่จำเป็นต้องร้องแฟนจ๋าอย่างเดียว อาจจะมีอ่ะบ้างก็ได้ แฟนจ๋าฉันมาแล้วจ้าอ่ะพวกเนี้ยมันจะได้หายใจได้ด้วย มีลูกทดเพราะอ่ะเพราะเออบ้างอ่ะมันจะขี้เล่นด้วยนะใส่ได้
ครับขอบคุณครับ
ต่อไป
วี สิบ ไง วี สิบ ไปไหนล่ะ
วอร์มอยู่วอร์มอยู่
<laughs> ไปเอามา
ตาจะไหลอ่ะ
อย่าไปยุ่งกับคชา
เซตอุปกรณ์ อ๋อ prop เยอะ สัญญามันรักแท้แต่เธอ
จริงจริงจริงๆนะ
คิดถึงเธอฉันคิดถึงเธอ
ฮัลโหล
ห้องนู้นปล่อยเขาไปไม่ต้องเข้าไปยุ่งกับเขาห้องนู้นปล่อยเขา
สวัสดีครับ ฮัลโหล
รู้ว่าเธอไม่รักไม่มีใจให้ฉัน แต่เธอรู้ไหม หัวใจไม่มีเหตุผล แลกทุกอย่างเพื่อคำว่ารัก รักแล้วเจ็บก็ยอมก็ทน อยู่อย่างคนที่รอให้เธอรัก
พอละ
โอเค
รู้ว่าเธอหนักใจ
พอแล้ว
อย่า
ผม
อย่าคออย่าคอเอียงมากเด้อ
ครับผม เจมีสิบครับ